สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจแฟน YouTube ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะอัญญารินจะมาอัปเดตสินค้าของทางร้านนะคะ ว่ามีตัวไหนมาบ้างนะคะ เข้ามาใหม่บ้างนะคะ ค่ะสินค้าคันแรกนะคะเป็น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะคะ ตัว ดี ที คันนี้ปีจดทะเบียน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ ราคาคันนี้จะอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่น บาทค่ะ อุปกรณ์จะได้ใบมีดดานิน่าแล้วก็ผานหลังนะคะ คันนี้ทางร้านจัดการทำสีคานล่างอย่างเดียวนะคะ ลูกค้ากับล้อหน้าล้อหลังค่ะ ลูกค้าท่านใดมองหา แอล ห้าสิบ อยู่ก็สามารถสอบถามได้นะคะ ต่อไปคันนี้นะคะเป็น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะเมื่อวาน คันนี้ราคาจะอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ อุปกรณ์จะได้ใบมีดดานิน่านะคะ แล้วก็ผานทวน เท่านั้นนะคะ อุปกรณ์สองชิ้นค่ะ ชั่วโมงการใช้งานอยู่ที่ หกร้อย ชั่วโมงนะคะ ลูกค้า ปีจดทะเบียน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะคันนี้ ลูกค้าท่านไหนนะคะ มองหา แอล ห้าสิบ เอส พี นะคะ ใช้งานน้อยนะคะ เดิมทุกจุดนะคะ เครื่องเดิมเกียร์เดิมนะคะ ยังไม่เคยทำค่ะ ต่อไปคันนี้เหมือนกันค่ะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะคะ คันนี้ราคาจะอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน อุปกรณ์จะได้ใบมีดดานิน่านะคะ แล้วก็ผานหลังนะคะ มองหา ห้าสิบ สอบถามได้ค่ะ อันนี้เป็นรถตักค่ะ สี่สิบ นะคะ ดี ที ค่ะ ปี หกสาม ชั่วโมง หนึ่งพัน ชั่วโมงค่ะ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เดิมทุกจุดค่ะ ลูกค้าใช้งานน้อยนะคะ ลูกค้าท่านใดมองหารถตักนะคะ สามารถโทรสอบถามได้ค่ะ ทางโน้นจะเป็นอุปกรณ์การเกษตรนะคะ ที่ติดมากับรถนะคะ ลูกค้า ค่ะ ต่อไปพามาดูรถเกี่ยวข้าวค่ะ รถเกี่ยวข้าวคันนี้นะคะ เป็น ดี ซี หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ ค่ะ ปีจดทะเบียน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทค่ะ รถสวยๆนะคะ เดิมๆ เครื่องเดิมเกียร์เดิมนะคะ ยังไม่เคยตัดนะคะ เครื่องนิ่มค่ะ ลูกค้าท่านใดมองหา หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ ตอนนี้นะคะ สามารถสอบถามได้นะคะ ราคาสามารถคุยกันได้ค่ะ โทรที่ศูนย์ เข้ามาได้ เข้ามาดูได้ที่ร้านนะคะ ร้านโหเฮงแทรกเตอร์นะคะ ติดต่อสอบถามได้ค่ะ จะส่งฟรีนะคะคุณลูกค้า คันต่อไป คันนี้นะคะเป็น ดี ซี เจ็ดสิบ จี Plus ค่ะ ปีจดทะเบียน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ ราคาคันนี้อยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่น บาทนะคะ สามารถคุยกันได้ค่ะ ต่อรองได้ค่ะ รถนี้ค่ะเดิมๆ สวยทุกจุดแท็ก ตีสองเส้นนะคะ แท็กเนื้อยางดีเลย ยังไม่ได้ล้างนะคะ เพิ่งเอามาค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดมองหารถเกี่ยวรถแทรกเตอร์อยู่นะคะ สามารถติดต่อมาได้นะคะ มีหลายคันให้เลือกค่ะ ทางนี้จะเป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัว เอส พี ค่ะ เจ็ดคันค่ะ แวะมาชมได้นะคะ ร้านตั้งอยู่ที่สายสองสี่นะคะ ตำบลกระเทียม อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ